วันนี้มาตลาดปลานะครับ ก็จัดไปนะครับ บึกแท้นะครับ ตัวนี้1ตัวนะครับ80 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อมันไปปล่อยที่สวนกันนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ ซื้อปลาบึกมา1ตัวนะครับ ในราคา80 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นปลาบึกแท้ไหมนะครับ ถ้าปลาบึกแท้นะครับ ถ้าเทียบกับปลาสวายนะครับ หรือปลาบิ๊กวายนะครับปลาดุกแท้ก็จะหัวโต กลมนะครับ หัวโตกว่านะครับ ถ้าในขนาดตัวที่เท่ากันนะครับ หัวจะโตกว่าแล้วก็ตาดำนะครับ จะใหญ่กว่านะครับ หัวก็จะโตโตกลมๆกว่านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับปลาสวายนะครับ เอ้ยไม่ใช่ปลาบึกแท้นะครับ ผมเขาเขียนหน้าถุงอย่างนั้นนะโอเคครับ นี่เลยท่านผู้ชม งบน้อยๆวันนี้ผมก็ซื้อมาแค่ตัวเดียวก่อนนะครับผม นี่ปลาบึกแท้นี่ ผมดูแล้วก็น่าจะแท้นะเพราะว่าหัวมันใหญ่มาก หัวมันแบนดีนะครับ แบนเกือบจะเป็นปลาดุกอยู่แล้วนะครับผม โอเค วิธีการปล่อยปลาเนาะทุกท่านก็น่าจะรู้นะครับ เดี๋ยวเอาไปแช่ไว้ในบ่อก่อนนะครับ สักประมาณ10 นาที15 นาทีนะครับผมแล้วค่อยปล่อยเขานะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาไปแช่กันเลยนะครับผม นี่ แล้วก็ ให้เขา ปรับสภาพนะครับ น้ำนะครับ อุณหภูมิ ในสระนะครับ กับ อุณหภูมิน้ำที่ เขาอยู่ในถุงนี่มันไม่เท่ากันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเอาออกก่อน โทษทีนะครับผมก็ คนเดียวด้วย มันก็ถ่ายคลิปลำบากหน่อย มันก็ลำบากนิดนึง นี่โอเค ได้มาแล้วเดี๋ยวดู ปลาเป็นไง นี่นะท่านผู้ชม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะทอด ยางอันนี้ วิธีทอดอันนี้ก็ง่ายๆนะท่านผู้ชมก็คือดึง เลยก็คือมีคนสอนผมมา ไม่ใช่ว่าผมรู้เอง เนี่ยดึงถุงเนี่ยมันก็จะหลุดเลย เดี๋ยวผมดึงให้ดูนะ มันจะหลุดไหม ไม่ได้ นี่เนาะเดี๋ยว นี่ท่านผู้ชมก็เป็นปลาที่ผมซื้อมานะปลาบึกแท้ด้วยนะ ไม่ใช่ปลาบึกปลอมนะ เดี๋ยวเราปรับให้เขาปรับสภาพตัวก่อนนะ นี่ประมาณนี้นี่80 บาทนะตัวนี้ปลาบึก โอเค80 บาท ครับได้เวลาแล้วครับเตรียมจะปล่อยปลาบึกแล้วครับเกือบหลุดไปแล้วครับหรือว่าหลุดไปแล้วก็ไม่รู้ครับ อ้าวยังไม่หลุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะปล่อยเลยครับ ไปแล้ว